ตอนที่ 8 ความเป็นห่วงของเหล่าสาวๆ สหายของผู้กล้า จิยุกิ ท่านพี่ยังไม่ฟื้นอีกเหรอคะ นี่คุณซาโฮโกะมัวทำอะไรอยู่กัน มิโดเคียวกะประท้วงด้วยเสียงดัง เคียวกะคือหนึ่งในน้องสาวของเรจิ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะคล้ายกับเรจิ แต่ก็ไม่ได้ดูดีเท่ากับเรจิ เรจิที่พ่ายแพ้อัศวินดำได้กลับมาที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ลินาเลีย พวกเขา8คนที่ถูกอัญเชิญมาโดยเทพธิดาเลน่าซึ่งเป็นเทพธิดาประจำประเทศนี้ ขณะที่ทุกคนกำลังอยู่ในห้องในวิหาร คุณเคียวกะ ถึงคุณจะตะโกนเสียงดังไป เรจิคุงก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอกค่ะ รู้ไหม ฉันพูดคำนั้นมาหลายครั้ง ตั้งแต่เรจิคุงอยู่ในสภาพปางตาย เธอก็เอาแต่ตะโกนลั่นห้อง ถึงจะบอกให้เงียบไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตาม งั้นคุณไม่เป็นห่วงท่านพี่บ้างเหรอคะ คุณจิยุกิ คิดดูสิ บาดแผลของท่านพี่มันร้ายแรงมากเลยนะคะ ถ้าเขาเป็นอะไรไปคุณจะรับผิดชอบงั้นเหรอคะ พูดตามตรงนะ ฉันขี้เกียจกับการต้องมาตอบคำถามเวลาที่เธอโกรธแล้วล่ะ เคียวกะไม่ได้เข้าร่วมปาร์ตี้ปราบราชาปีศาจ แต่เธอกับทาคามิยะคายะ หรือเราเรียกกันว่าคายะนั้น ได้รอเราอยู่ที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ลีนาเลียแทน เพราะอย่างน้อยการปกป้องฐานทัพเองก็ถือว่าเป็นงานสำคัญเหมือนกัน แต่เหตุผลที่แท้จริงก็คือเคียวกะไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ เธอมักจะโจมตีโดนคนอื่นในปาร์ตี้ตัวเอง เพราะเธอควบคุมพลังไม่ได้ และถึงเธอจะไปเรียนการฟันดาบ เธอก็ยังอ่อนหัดมาก เธอช่างตรงกันข้ามกับเรจิคุงทั้งเพศและความสามารถเลยก็ว่าได้ พูดตามตรงเลยนะ การพาเธอไปด้วยมันไม่มีอะไรดีเลย นอกจากจะเป็นตัวถ่วง แถมเธอยังเข้ากับคนอื่นได้แย่มาก นั่นยิ่งทำให้บรรยากาศในกลุ่มยิ่งแย่ ดังนั้นการพาเธอไปด้วยถือว่าอันตรายมาก นั่นล่ะคือเหตุผลที่เธอถึงไม่ควรเข้าร่วมการปราบปรามราชาปีศาจครั้งนี้ ตรงกันข้ามกับคายะ คายะนั่นเก่งเคนโปกับคาราเต้มาก แต่เธอก็ตัดสินใจอยู่ที่นี่เพราะไม่อยากให้เคียวกะอยู่คนเดียว ซาโฮโกะกับคายะเป็นลูกสาวคนรับใช้ของบ้านเรจินะนะ เคียวกะกับคายะนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนของเจ้าหญิง เราจึงเดินทางจากที่นี่ไปไกลมาก ถึงแม้เราจะอยู่ต่างโลก แต่คายะก็เลือกที่จะไม่ทิ้งเคียวกะ จากนั้นทุกคนก็ออกไปจนหมด เหลือเพียงฉันและคายะในห้อง นี่ก็ผ่านไป3วันแล้ว ตั้งแต่ที่เรจิพ่ายแพ้ แม้ว่าร่างกายของเขายังปลอดภัยดี แต่เพราะเพิ่งพ้นขีดอันตราย ทำให้ร่างกายอ่อนล้าจึงยังไม่ฟื้น ฉันรู้ดีว่าเคียวกะเป็นห่วงเรจิ แต่สิ่งที่เราทำได้มันไม่มีหรอก นอกจากภาวนาให้เขาปลอดภัย ซาฮโกะนั่งข้างเรจิคอยดูแล เธอใช้เวทรักษามาเกือบ3วันเต็มแล้ว ฉันจำได้ว่าตอนนั้นซาฮโกะเอาแต่ไล่เวทรักษาเกือบตลอดทั้งวันเลยล่ะ แม้ว่าเรจิจะพ้นขีดอันตรายแล้ว เธอก็ยังคงไม่หยุดจนพลังเวทในตัวหมด ต้องขอบคุณความพยายามของเธอที่ทำให้เราสามารถช่วยเรจิไว้ได้ แม้เขาจะได้รับบาดแผลปางตาย แต่ทำไมซาฮโกะต้องพยายามช่วยเรจิขนาดนั้น จากที่ได้ยินมาดูเหมือนซาโฮโกะจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเรจิ เพราะสถานการณ์ของบ้าน สุดท้าย เรจิจึงต้องถูกเลี้ยงดูมาในบ้านหลังอื่น ไม่ใช่บ้านหลักของเขา และซาโฮโกะก็เป็นลูกคนเดียวในบ้านหลังที่รับเลี้ยงเรจิ จากนั้นทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนร่วมห้องกัน นั่นแหละมั้งที่มาของความสัมพันธ์ของพวกเขา ซาโฮโกะได้เฝ้าดูเรจิมาตลอด3วัน ฉันเองก็บอกให้เธอไปพักผ่อนบ้างแล้วนะ ซึ่งซาโฮโกะก็เห็นด้วยแล้ว แต่ว่าเพราะความดื้อของเคียวกะที่อยากให้ซาโฮโกะเฝ้าเรจิต่อ จนสุดท้ายซาโฮโกะก็ล้มฟุบไปแบบนั้นล่ะ เทียบกันแล้วฉันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลย ไม่สิ ไม่มีใครสักคนที่ช่วยดูแลเรจิได้เท่ากับซาโฮโกะเลยสักคน หลังจากซาโฮโกะไปพัก เรา3คน คายะ ชิโรเนะ และฉันก็คอยผลัดกันดูแลเรจิ คายะกับชิโรเนะตอนนี้กำลังฝึกอยู่ที่บริเวณลานฝึกของวิหาร ขณะที่เรจิยังไม่ฟื้น ไม่รู้ว่ามีความตั้งใจอะไรไปสถิตในใจพวกเธอ ทำให้พวกเธอตั้งใจฝึกอย่างหนักเลยล่ะ ด้วยเหตุนี้ชิโรเนะจึงไปขอร้องให้คายะมาฝึกให้เธอ จะว่าไปริโนะก็เอาแต่อยู่ในห้องและนาโอะก็ออกไปเดินเล่นข้างนอก หลังจากความพ่ายแพ้ของเรจิทำให้บรรยากาศระหว่างพวกเราอึดอัดขึ้น เราตกใจที่เรจิได้รับบาดแผลปางตายก็จริง แต่ที่ตกใจกว่าก็คือการที่เรจิแพ้ต่างหาก จนถึงเดี๋ยวนี้ในตอนที่เรากำลังสิ้นหวัง เรจิก็เป็นคนเดียวที่ยังมีความหวังและช่วยพวกเราไว้ได้ทุกครั้ง จนพวกเรารู้สึกว่าไม่ว่าศัตรูจะเป็นใคร ตราบใดที่มีเรจิคุงอยู่ เราก็จัดการได้อยู่หมัด ใช่ เรื่องมันง่ายจนกระทั่ง อัศวินดำไดฮาร์ดปรากฏตัวขึ้น ฉันนึกถึงชายที่ทำให้เรจิพ่ายแพ้ มันเป็นการต่อสู้ที่รวดเร็วจนสายตาฉันมองไม่ทัน ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว เรจิก็ล้มลงที่พื้น และมีเลือดไหลออกจากอกของเขาแล้ว คนที่มองการต่อสู้นั้นทันมีเพียงชิโรเนะกับนาโอะเท่านั้น จากที่ชิโรเนะบอกก็คือการเคลื่อนไหวของไดฮาร์ดคล้ายกับวิชาดาบของญี่ปุ่น ยิ่งกว่านั้นยังเป็นถึงระดับปรมาจารย์อีกด้วย ชิโรเนะซึ่งเป็นลูกสาวโรงฝึกเคนโดย่อมรู้เกี่ยวกับวิชาดาบดีอยู่แล้ว ชิโรเนะยังบอกอีกว่าไดฮาร์ดเก่งเรื่องวิชาดาบกว่าเธอซะอีก และถึงจะฝึกยังไงก็ไม่อาจจะตามทันได้ เลคุง เสียงของซาโฮโกะดังขึ้นมาจากในห้อง เคียวกะรีบเข้าไปในห้องด้วยความตกใจ และเราก็เห็นเรจิฟื้นขึ้นมาพร้อมกับซาโฮโกะที่กอดเรจิเอาไว้แน่น ตอนที่ 9 การประชุมของผู้กล้า สหายของผู้กล้าจิยุกิ เรา8คนมารวมกันในห้อง ผ่านไป3วันแล้วนับตั้งแต่ที่เรจิฟื้นขึ้นมา แต่เขาก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนัก แต่การฟื้นร่างกายของเขามันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแล้ว ในที่สุดเราก็สามารถสบายใจได้ หลังจากรู้ว่าเรจิปลอดภัยแล้ว ตอนนี้พวกเรามารวมกันอยู่ที่ห้องหนึ่งของวิหาร เพื่อหารือกันว่าจากนี้ไปจะทำยังไงต่อไปดี ฉันคิดว่าเราควรล้มเลิกการปราบปรามราชาปีศาจไปดีกว่า ฉันพูดออกไป ทำไมล่ะจิยุกิ เรจิถามกลับมา ยังจะถามว่าทำไมอีกเหรอ นี่นายไม่ได้ดูสภาพของตัวเองเลยหรือไง นายเกือบจะตายไปแล้วนะรู้ไหม ฉันดุเขาด้วยคำพูดนั้น ตอนแรกฉันก็ห้ามไปแล้วว่าไอ้การไปปราบปรามราชาปีศาจมันอันตรายเกินไป จนถึงตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายได้เปรียบมาตลอด แต่ตำแหน่งมันกลับตาลปัตรก็ตอนที่เราได้พบกับไดฮาร์ด พูดตามตรงนะ ฉันคิดว่าเราควรจะยอมไปก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินแก้ดีกว่า ขอโทษด้วยจิยุกิ แต่ฉันไม่อาจผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับเธอคนนั้นได้ เรจิพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คำพูดนั้นของเรจิทำให้อารมณ์ของฉันเดือดขึ้น นี่นายเกือบจะทำให้ซาโฮโกะกับคนอื่นๆต้องตายไปด้วยรู้ไหม ไดฮาร์ดมันแข็งแกร่งมากขนาดที่ว่าถ้านายไปสู้กับเขาอีกครั้งรับรองได้ตายของจริงแน่ ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจชีวิตของตัวเองเลยเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ความงี่เง่าของชายคนนี้นี่แหละที่ทำให้ตอนนั้นฉันรอดมาได้ครั้งหนึ่ง นั่นคือเหตุผลที่ฉันออกเดินทางมากับเขา จนถึงตอนนี้คนที่เขาได้ช่วยไว้อีก ก็ยังมีชิโรเนะกับนาโออีกด้วย ความผิดฉันเอง แต่ฉันไม่อยากผิดคำสัญญากับเรน่า แน่นอนฉันรู้ว่าชายคนนี้คงไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้แน่ คุณจิยุกิคะ มีผู้คนมากมายที่ต้องบาดเจ็บเพราะพวกปีศาจ แล้วเราจะยอมแพ้ปล่อยให้ผู้คนต้องเดือดร้อนแบบนี้มันจะดีเหรอคะ ริโนะพูดออกมา ในตอนแรกนี่ก็เป็นเพียงการเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนจากพวกปีศาจ ราชาปีศาจโมเดนซึ่งเป็นผู้ปกครองเหล่าปีศาจได้สั่งให้ปีศาจเหล่านั้นมาโจมตีมนุษย์ หลังจากนั้นเขาก็ยังหวังจะปกครองโลกนี้เพื่อจัดการกับเทพธิดาบนเอลิอัส แม้ว่าเราจะไม่ได้ยินเรื่องนั้นจากปากของเลน่าโดยตรง แต่ข่าวลือเรื่องดังกล่าวก็แพร่สะพัดมามากมายในหมู่ชาวเมือง การปราบปรามราชาปีศาจเพื่อนำสันติสุขกลับมาสู่โลกจึงเป็นหน้าที่ของเรา แต่เหตุผลจริงๆก็แค่พวกเราอยากไปสนุกกับการเดินทางเท่านั้นเอง ยังมีเรื่องที่เราทำได้อยู่ใช่ไหม งั้นปัญหาแรกเริ่มมันคืออะไรกันล่ะ ฉันคิดว่ามันแปลกอยู่แล้วที่เราซึ่งเป็นคนนอกต้องมาจัดการปัญหาของโลกนี้ นั่นมันก็จริงค่ะ ถึงแม้ว่าจะแปลกๆ แต่เคียวกะก็เห็นด้วยกับฉัน พวกเขาทิ้งปัญหามาให้เรา ทำไมเทพของเอลิอัสถึงไม่คิดจะจัดการกับปัญหานี้ด้วยตัวเองล่ะ พวกเราหลายคนที่ได้ยินคำพูดของเคียวกะก็ออกอาการว่านี่พวกเขายังไม่ได้ทำอะไรกันเลยนี่นา แต่ที่เคียวกะพูดมาก็ถูก คนที่ต้องลำบาก ถ้าราชาปีศาจโมเดนโจมตีเอลิอัสก็คือเหล่าเทพ แล้วทำไมเหล่าเทพถึงไม่ลงมือกันล่ะ ความจริงทำให้ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ใช่แล้วคำพูดของคุณเคียวกะมีเหตุผล ฟูฟูฟู เคียวกะแสดงท่าทีภูมิใจอย่างออกนอกหน้าเมื่อได้ยินคำพูดของฉัน ตอนนี้เราลองไปถามเรน่าดูดีไหม ว่าทำไมพวกเทพถึงไม่แก้ปัญหานี้ด้วยตัวเอง ทำไมเทพถึงปล่อยราชาปีศาจที่จะเป็นอันตรายต่อพวกตนเอาไว้ เพราะมันดูจะไร้เหตุผลมาก เป็นธรรมดาที่เราต้องประท้วง จะดีเหรอคะท่านจิยุกิ คราวนี้เป็นคายะมาถามฉัน เรื่องอะไรเหรอคะ ความจริงฉันไม่ค่อยสนิทกับคุณคายะ เพราะเธอมักจะทำสีหน้าไร้ความรู้สึก ทำให้ฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ และคายะยังให้ความสำคัญกับการคุยกับคนอื่นเสมอ เธอจึงมักจะเติมคำว่าท่านนำหน้าชื่อทุกคน อย่างกับว่าเธอไม่ยอมเปิดใจให้กับพวกเรา ยิ่งกว่านั้นเราก็จะกลับไปไม่ได้ จนกว่าจะปราบราชาปีศาจได้ใช่ไหมล่ะคะ อีกหลายคนในกลุ่มเราพยักหน้าหลังได้ยินคำพูดของคายะ ใช่แล้ว ฉันรู้ดีว่าเราจะกลับไปโลกเดิมไม่ได้ถ้าไม่ปราบราชาปีศาจ เพราะงั้นฉันถึงบอกว่าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องไปเจรจาไงล่ะ ฉันไม่คิดว่าอย่างเทพธิดาจะขู่เราทำเป็นเรื่องตลก เธอคงไม่พูดหรอกว่าจะไม่ส่งเรากลับจนกว่าเราจะปราบปรามราชาปีศาจได้น่ะ หากพูดถึงเลน่าในหมู่ชาวบ้าน เลน่าเป็นเทพธิดาแห่งความรักและรูปโฉมที่งดงามนี่นะ คุณจิยุกิ ฉันขอเวลาเดี่ยวได้ไหมคะ คราวนี้ถึงตาชิโรเนะ อะไรงั้นเหรอคะชิโรเนะ ฉันแค่สงสัยนะคะ ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดพวกเรากลับโลกเดิม จะมีคนถูกอัญเชิญมาแทนที่พวกเราเหรอคะ นี่มันถือเป็นบททดสอบชีวิตที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้ ชิโรเนะบอกแบบนั้น แบบนี้ก็เหมือนเราโยนปัญหาของเราไปให้พวกเขาสิคะ นาโอะเห็นด้วยกับชิโรเนะ ใช่แล้วจิยุกิ แทนที่เราจะนึกถึงวิธีที่จะกลับไปโลกเดิม เอาเวลาพวกนั้นมาห่วงเรื่องที่ว่าจะชนะได้ยังไงดีกว่า คำพูดของเรจิดูราวกับไร้ความหวัง ถึงฉันจะไม่พอใจกับผลลัพธ์ตอนนี้ เพราะอาจจะมีคนตายก็ได้ แต่รู้ไหม ตั้งแต่ที่พวกเราหายไป มันก็ผ่านไปตั้งครึ่งปีแล้ว ครอบครัวเราน่าจะเป็นห่วงมาก จนคิดว่าพวกเราตายไปแล้วก็ได้ ใช่ นับตั้งแต่ถูกอัญเชิญมา มันก็ผ่านไปได้ครึ่งปีแล้ว ทุกคนเงียบเมื่อได้ยินคำพูดของฉัน คุณชิโรเนะอยากจะเจอกับเพื่อนสมัยเด็กอีกครั้งใช่ไหม ฉันเปลี่ยนคู่สนทนามาที่ชิโรเนะ ฉันไม่อาจชักชวนทุกคนได้ด้วยตัวคนเดียว ฉันอยากมีเพื่อนที่มีจิตใจแบบเดียวกัน เอ๊ะ สงสัยจังนะว่าเพื่อนสมัยเด็กของคุณชิโรเนะเป็นคนแบบไหน ซาโฮโกะช่วยเร่งเร้า ซาโฮโกะก็ไม่รู้หรอกนะแต่คงเป็นเพื่อนสมัยเด็ก ที่ให้คำสัญญาไว้กับคุณชิโรเนะใช่ไหม เดี๋ยวสิ แม้แต่คุณริโนะก็ด้วย ฉันกับคุโรกิไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นกันสักหน่อย ชิโรเนะออกเสียงคัดค้าน งั้นเหรอ แต่ฉันเห็นเขาฝึกอยู่ในโรงฝึกของครอบครัวชิโรเนะนี่นา ฉันเองก็สนใจเขาอยู่ด้วย เขาอาจจะดูเป็นคนเรียบๆ แต่ก็เป็นคนที่สุดยอดเลยล่ะ และยังค่อนข้างหล่ออีกด้วยนะ บางทีถ้าไม่มีเรจิคุงอยู่ เขาอาจจะเป็นที่นิยมก็ได้นะ ถึงฉันจะเคยได้ยินเรื่องเพื่อนสมัยเด็กจากชิโรเนะ แต่ความจริงก็ไม่เคยเจอตัวจริงของเขาหรอกนะ แต่ลีโนะที่ทำงานในวงการนางแบบ ถึงขนาดชมเขาว่าค่อนข้างหล่อ ดังนั้นเขาก็คงดูดีกว่าผู้ชายทั่วไปนั่นแหละแต่เพราะผู้ชายคนอื่นในโรงเรียนโดนเรจิคุงกลบรัศมีไปหมด นั่นแหละมั้งเหตุผลที่ทำให้เพื่อนสมัยเด็กของเธอไม่ได้โดดเด่น หล่อเหรอ ก็คงจะพอดูได้แหละมั้ง ชิโรเนะเอียงหัว ดูเหมือนเธอจะไม่ได้คิดว่าเขาดูดี เขาเลจิพูดคำหนึ่งมาซึ่งมีความหมายเชิงลึก ละเลจิคุงคงไม่เข้าใจผิดใช่ไหม ฉันไม่รู้สึกอะไรกับคุโรกิสักหน่อย ชิโรเนะรีบอธิบายให้เลจิรู้แบบสับสน ผู้หญิงที่นี่ทุกคนต่างก็มีความรู้สึกดีๆให้เลจิ บางทีชิโรเนะเองก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดด้วย ถ้ามองจากมุมมองของฉัน ดูท่าชิโรเนะจะไม่มีความรู้สึกอะไรพิเศษกับเพื่อนสมัยเด็ก แต่ถึงเธอจะไม่ได้ชอบเพื่อนสมัยเด็กของเธอ บางทีอาจเป็นเพื่อนสมัยเด็กคนนั้นก็ได้ที่ชอบเธอน่ะนะ และชิโรเนะยังบอกอีกว่าอยากขอโทษเขาเพราะก่อนที่จะถูกอัญเชิญมายังโลกนี้ เธอได้พูดเรื่องโหดร้ายกับเขา แต่คุณชิโรเนะไม่ได้บอกหรอคะว่าอยากจะขอโทษเพื่อนสมัยเด็กคนนั้น ฉันถามชิโรเนะ เรื่องนั้น ชิโรเนะกำลังลังเล ริโนะกับนาโอะก้มลงไปเพื่อฟังชิโรเนะที่กำลังลังเล ซาโฮโกะ นี่เธอตั้งใจฟังอย่างตั้งใจเชียวนะ ด้านซาโฮโกะกับริโนะดูท่าจะสนใจมาก เพราะนี่เป็นโอกาสที่จะลดคู่แข่งลง เอาล่ะทุกคน เรามาคุยกันเรื่องของเลน่าก่อนดีไหม การฟังเรื่องของเธอถึงจะเก็บไว้ก่อน มันก็ยังไม่สายเกินไปหรอกว่าไหมล่ะ เรจิขัดจังหวะ เอ๊ะ ริโนะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงคล้ายจะบ่น แน่นอนเรามีอีกหลายเรื่องที่อยากจะถามเลน่า ที่ยังไม่ได้ถามก่อนจะเริ่มออกเดินทางทีแรก ทำไมเหล่าเทพถึงปล่อยให้ราชาปีศาจที่เป็นอันตรายต่อตัวเองเอาไว้ แล้วมันเป็นความจริงไหมที่ว่าเราจะกลับไปไม่ได้จนกว่าจะปราบราชาปีศาจ และเราก็สลายกลุ่มกันหลังจากคุยกันเพียงไม่กี่คำ